O เก้า Social Network มีสาระสำคัญดังนี้ครับ สถานศึกษาจะต้องแสดงตำแหน่งบนเว็บไซต์หลักของสถานศึกษา ที่สามารถเชื่อมโยงไปยังเครือข่ายสังคมออนไลน์ ยกตัวอย่างเช่น Facebook Twitter Instagram ยกตัวอย่างเว็บไซต์ของโรงเรียนนี้นะครับ ในหน้าเว็บไซต์หลัก จะมีลิงก์นะครับโลโก้ที่แสดงเครือข่ายสังคมออนไลน์ Facebook เมื่อเราคลิกเข้าไปในลิงก์นี้แล้ว สามารถเชื่อมโยงไปยัง Facebook ของสถานศึกษาได้